โอเคค่ะ อ่ามือกอดอกเอามือจับผม จับไหล่ จับเอว จับขา กอดอก ตบมือหนึ่งครั้งแตะ หนึ่งครั้งหยุดนะคะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง อุ้ยบางคนสามครั้ง แบบนี้ไม่ได้แบบนี้สามครั้งหนึ่งสองสามหยุด หนึ่งครั้งหนึ่งหยุด สองครั้งหนึ่งสองหยุด นะคะ วันนี้เราจะมาทดลองกิจกรรมลูกโป่งพองโตเป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะคะก่อนอื่นคุณครูขอแนะนำอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ
ถ้าหนูไม่มี
อ่าตัวนี้เป็นกรวยเด็กๆพูดสิคะกรวย
ถ้าหนูไม่มี
อ่ากรวยเอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้ไว้น้ำมัน
เอาไว้เติมน้ำมันนะคะหรือหรือไม่ก็เอาไว้กรอกน้ำแต่ว่าวันนี้คุณครูเอามา
ที่ว่าตาหนูมีที่ว่าตาหนูมีแบบนั้น
ทดลองวิทยาศาสตร์ นะคะ ค่ะตัวนี้ค่ะ
หนู มีแบบนั้น
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
อ่าน้ำส้มสายชูนะคะ เอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
เอาไว้ ใส่ข้าวเหนียว
อ่าเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะใส่เป็นเครื่องปรุงเล็กน้อยแล้วก็เอาไว้ทดลองอะไรนะคะ ทดลองวิทย์อะไรอ่าทดลองวิทยาศาสตร์อ่ามีน้ำส้มสายชูแล้วก็มี
วิทยาศาสตร์ น้ำส้มสายชู ขวดเอาไว้ขาย
ขวดขวดขวด
เอาไว้ขาย
ขวดใช่ค่ะเอาไว้ขายก็ได้แต่วันนี้คุณครูเอามาทดลองวิทยาศาสตร์นะคะขวดเปล่านะคะ ขวดเปล่าที่ไม่มีน้ำ
เราน้ำยา น้ำยาใส่ชูหมดแล้วน้ำยาใส่ชูมันมันทำให้อร่อยได้
อ่ะนะคะ น้ำส้มสายชูตัวนี้ขวดน้ำเปล่านะคะต่อไป อะไรคะ
ลูกโป่
อ่าลูกโป่งลูกโป่งเดี๋ยวจะขอคนที่นั่งกอดอกแล้วก็เรียบร้อยที่สุด
ง
ออกมาหยิบลูกโป่งสองใบนะคะ อ่าเบกกิ้งโซดาคุณครู
มาแล้ว ไม่หาย
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาเบกกิ้งโซดาก่อนคุณครูมาอยู่เมื่อเช้า
โซดา
ค่ะ
โซดา
นี่มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะนี่เบกกิ้งโซดาค่ะทุกคนนี่ค่ะ
แล้วทำไมมันเปลี่ยนเป็น
เบกกิ้งโซดานะคะ
มันต้องอันเล็กไม่ใช่แล้วแล้วทำไมอันใหญ่
ขอนั่งเก้าอี้หน่อย
มันใช่
อ่าเบกกิ้งโซดานะคะ ตอนนี้ซื้อมาใหม่ค่ะซื้อมาใหม่นะคะ เบกกิ้งโซดามีขวดเปล่านะคะ ทีนี้คนไหนนั่งเรียบร้อยอ่ะคุณกัญญาคุณกัญญาเชิญค่ะหยิบมาหนึ่งมาตรงนี้ เอาไปไหนก็ได้นะคะ สีอะไรคะ สีชมพู พิงพิงชมพูเหมือนผ้ากันเปื้อนเลยนะคะอ่าวางไว้ก่อน เอาเด็กผู้ชายผู้ชาย อ่าอ่ะกวินครับ
เราบินเหรอ
อุ้ย
สีแดง
โอ้ สีแดงนะคะสีแดงเรสสีแดงพิงค์
อันนี้สีแดง
พิงค์อะไรเด็กพูดพิงค์ชมพู
สี
อ่า red
แดง
สีแดงเก่งมากค่ะอ่ะทีนี้เวลาวิธีการทดลองนะคะจะขอตัวแทน อ่ะขอตัวแทน คนไหนนั่งเรียบร้อยขอบคุณ อ่ะพิมมี่ค่ะ พิมมี่มานั่งจับขวดตรงนี้ ทางนี้ค่ะมานั่งทางนี้ค่ะ อ่าพิมมี่นะคะ
มีเหรอ
เราคอย
กล้วยเหรอ
กรอกน้ำค่ะกรอกน้ำแต่วันนี้เป็นน้ำส้มสายชูตัวนี้ซื้อมาใหม่นะคะฝามันจะใหญ่มากเลยเด็กๆมันจะไม่ต้องบีบแต่จะขอคนออกมาเทก่อน เรียบร้อยทุกคนอ่ะขวัญข้าวค่ะ
อุ้ย
เรียกชื่อถูกไหมคะคุณเรียกถูกนะคะ
เอ้ยมันรู้แล้วมันใหญ่มากเลยอ่ะ
จับดีๆนะคะคุณจับดีๆนะคะอ่ะ จับหมูจับขวด
ไหนเราแล้ว แข็งง่ายมากเลย
เทง่ายมากเลยลูกไม่ต้องบีบนะคะเพราะว่าฝาฝาขวดมันใหญ่
โคตรใหญ่
ค่ะ
โคตรใหญ่มาก
อ่ะพอลูกพอ ขอบคุณค่ะไปนั่งค่ะ
เอาไว้เติมน้ำมันได้นะ
ค่ะ
ใช่เอาไปเอาไปกรอกน้ำได้ด้วย
กรอกน้ำได้ด้วยค่ะ
นี่เป็นเด็กฟัน
อ่ะวางไว้ก่อนนะคะวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนเหรอ
ใช่ค่ะวางไว้ก่อน
ไม่ไม่ตัว
เด็กๆมาโดนไม่ได้นะคะ
ตลอด
อ่ะคนต่อไป อ่ะยุกิมาค่ะ คุณยุกิมานั่งจับขวดตรงนี้ฝั่งนี้ลูก นั่งดีๆเอาขัดสมาธิค่ะนั่งขัดสมาธิ
มุกเชื่อ
โอ้
แล้วด้วย
อ่ะคุณบีบีค่ะเชิญค่ะ หนูหายใจไหมเนาะเวลานั่งทางนี้ลูกทางนี้มานั่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยุกิตรงนี้ถูกแล้วค่ะยุกินั่งที่เดิม อ่ะบีบีมาทางนี้อ่ะยุกิจับขวดลูกยุกิจับขวดขวดน้ำอ่ะคุณบีบีจับอันนี้เทนะคะ
อาก็เชื่ออาอาอา
พอพอพอลูกพอพอ
อากันเชื่ออาอา
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่โซดา พี่โซดา
อ่าต่อไปใส่อะไรดีคะ
พี่โซดา
อุ้ยเหลือนิดเดียวเองใส่ให้หมดเลยเนาะลูกเนาะ
โซดา
เหลือนิดเดียวใส่ให้หมดขวดเลย
ถ้าปวด ถ้าปวดแล้ว และ คนเพื่อจะไปซื้อใหม่ไหม
ซื้อใหม่ครับ
หมดแล้ว หมดแล้วแล้วเรียกเลย
อ่าหมดแล้วค่ะ อ่าทีนี้ทีนี้เบกกิ้งโซดา
เอ๋เอ๋
นะคะขอตัวแทน
ขลังเว้ย
อ่าเมื่อ มื่อกี้เราใช้กลวยสีอะไรกรอกน้ำคะ
สีแดงเขียว
สีเขียวทีนี้มันจะต้องมีอีกกลวยหนึ่งที่ไม่ไม่เปียกน้ำนะคะ
เขียว มีสอง อัน
จะต้องใช้ตัวนี้
ต้องมีสองอัน
นะคะ ค่ะต้องใช้กลวยสองอันเตรียมเตรียมอันนึงเปียกอันนึงแห้งค่ะ อ่ะคุณกองกระดกค่ะมา
ขนม
จับ
เ
จับจับตรงนี้นั่งลงจับค่ะนั่งลงจับตรงนี้ไว้
ฮ้ยทำไมมัน
อ่าต่อไประดามา เอาช้อนนะคะช้อนกลัวหลุด ตัวนี้ช้อนเอาไว้ตักนะคะยืมมาตักก่อน อ่ะระดาระดาเดี๋ยวหนูหนูอ่ะให้ระดาจับตรงนี้ก็ได้อ่ะระดาจับจับข้างล่างตรงนี้ ค่ะ อย่าให้ลูกโป่งหลุดนะ อ่ะคุณแบมแบม ตักค่ะเดี๋ยวคุณครูอ่าอ๋อนี่ไปปิดพัดลมแป๊บนึงลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆค่ะ ปิดปิดพัดลมเลยกดกดอ่าตรงนั้นแหละค่ะค่ะโอเคค่ะ อ่าระดาเขย่าระดาเขย่าหล่นลงไปหรือยังคะ เขย่าแรงๆค่ะเขย่าอีก ไหน
ขึ้นขึ้นดับดับขึ้นขึ้นดับขึ้นขึ้นดับ
ว่า ยังไม่หล่นลงไปเลย อะไรคะ
คุณดูนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
จุ้งจุ้งจุ้งจ้า
ยังไม่หล่นลงไปลูก
มันจะเล่มาแล้วเหรอมันจะเล่มาแล้วเหรอ จุ้งจุ้งจุ้งลาลินะครับ
ต้องค่อยๆค่อยๆเขย่านะคะ ค่อยๆเขย่า ไอดีนมานี่ค่ะไอดีนมาเขย่าจับตรงนี้แล้วก็เขย่าแบบนี้ นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงครับ เวลานั่งนั่งเบาๆเดี๋ยวเสือมันขยับเดี๋ยวน้ำนี้มันจะหก ดูด้วยค่ะอย่าเขย่าสูงเขย่าตรงนี้อ่าลงหมดแล้วเก่งมากครับไปนั่ง อ่าได้หนึ่งลูกโป่งหนึ่งใบแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ
เอาไปหมายตัว
ตรงนี้นะคะ
เรือใหญ่นก
อ่าต่อไปอีกใบหนึ่ง
ชมพู ชมพู
นั่งให้เรียบร้อยพายุมาค่ะพายุ เก็บขาค่ะไอดิน พายุนั่งจับจับข้างล่างว้ายอย่ากระแทกอย่าโดนโต๊ะสิคะเวลาออกมาเดี๋ยวน้ำมันจะหกตรงนี้เห็นไหม นั่งให้เรียบร้อย อ่ะปังปอนมาค่ะปังปอนมาตัก เบกกิ้งโซดา นั่งทางนี้นั่งทางนี้ อ่ะตัก ค่อยใส่นะค่อยใส่ในนี้เบาๆนะ อย่าเพิ่งเขย่าให้ต้องเอาช้อนออกก่อนเอาช้อนใส่ในนี้ลูก อ่าไปไปนั่ง เบาๆเบาๆเขย่า อย่าให้เข้าหน้าตัวเองอย่าให้โดนหน้าตัวเองนะคะ ใครเสียงดังคะเพื่อนไม่มีสมาธิเลยเพื่อนไม่มีสมาธิเลย
ไอดีไอดี ฉันไม่มีทำมาธิค่ะ
ค่ะ คุณเยอะมากเลย เดี๋ยวอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก มันอ๋อมันมีก้อนมันมีก้อนแข็งๆอยู่ลูก
ไม่แต่เอง
เอ๊ะไอ้ดินเสียงดังคุณครูไม่มีสมาธิเลยเนี่ย
โอ้
คุณครูไม่มีสมาธิเลยทำยังไงดีคะ
แมงนกขึ้นอ่ะเขาเกิดแปลงอยู่ในกล่องก็บินไปแล้ว เราไม่ดู
อ๋อมัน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 มีก้อนใหญ่ลูกมันก็เลยไม่ลงไป มีก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่มันขวางทางอยู่
ก้อนไหน
ใช่ค่ะมันมีเบกกิ้งโซดาที่เป็นก้อนใหญ่เลย ต้องเอาช้อนกดให้มันแตกก่อน
ไม่กดไม่เป็นไร
มันเป็นก้อนใหญ่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะมันเป็นก้อนใหญ่แล้วมันรูมันเล็กค่ะ ก้อนใหญ่
กลัวมันเล็ก
ได้แล้วได้แล้วค่ะ เบกกิ้งโซดาไปอยู่ในลูกโป่งมันก็จะมีลักษณะ นิ่มนะคะ
ไม่ต้องนิ่มมันนิ่ม
นุ่ม นุ่มนุ่มนุ่มนิ่ม
นิ่ม
ใช่ค่ะนุ่ม
มันนิ่ม
อ่ะทีนี้เราจะแบ่งแบ่งโต๊ะละขวดนะคะ
ตุ๊กตา
ค่ะแบ่งโต๊ะละขวด
บ้านหนูมีตุ๊กตา
เอาถาดมาข้าง
บ้านหนูมีตุ๊กตา
ๆอ่า โอเคค่ะพร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมจะดูการทดลองแล้วนะคะ
มันกับนี้เลย
อ่าขวัญข้าวมาจับขวดให้คุณครูหน่อยค่ะอย่าให้ล้มนะคะ อ่านั่งตรงนี้แล้วค่ะจับไว้
เอ๊ะต้องเขาได้ออกไหม
จับไว้ค่ะ
เขา
จับไว้นะคะอ่ามือกอดอกระวังนะ แล้วก็เปิด ปากลูกโป่งนะคะแล้วเราก็ใส่เข้าไปในขวด นะคะ เดี๋ยวครูบาหาที่หลบก่อน แล้วขวัญข้าวขวัญข้าวจับตรงนี้แล้วก็ดึงขึ้นอ่ะจับ อ่ะกลับมากลับมาค่ะกลับมาลูกกลับมามาดูลูกโป่ง นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงค่ะพี่ย่า
มันไม่แตกไม่ระเบิดเลย
ตกใจหมดเลย ทำท่าตกใจหมดเลยค่ะ
อย่าเล่นเอาเมื่อกี้ใคร
แม่ นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ
จับ ปะเทป
เด็กๆสังเกตดูนะคะ ที่ลูกโป่งพองเพราะว่า น้ำส้มสายชูเมื่อเจอเบกกิ้งโซดาเขาจะทำปฏิกิริยากันนะคะทำให้มีแรงดันพุ่งออกมา แต่เวลาพุ่งออกมาปุ๊บเมื่อเจอลูกโป่งนะคะมันก็ดันลูกโป่งทำให้ลูกโป่งยืดตัวแล้วก็มีมีอากาศข้างในนะคะทำให้ลูกโป่งพองโตนะคะ
ไม่ต้องเป่าเลยแบบไม่ต้องเป่า
ไม่เราเราไม่ใช่ค่ะเราไม่ต้องเป่าเลยค่ะ
มาดูนี่
ค่ะไม่ต้องสูบลมด้วยนะคะ โอเคอ่ะต่อไป
ไม่ต้องเป่าลง
ต่อไปลูกโป่งสีแดง เดี๋ยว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  ไม่ต้องปิดหูค่ะมันไม่ระเบิดค่ะ
มันมีตัวเดียวนะ
อ่ะ ต่อไปต่อไปสีแดงนะคะสีแดง
ผู้ขา ตัวนั้นไปทางไหนกว่า
อ่ะตัวนี้ตัวนี้ที่เราทำเมื่อวานนะคะ
ไปทางไหนกว่าตัวเล็กจริงมาก
อ่า เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวระวังโดนขาตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวโทรศัพท์คุณครูจะหล่นพังนะคะต้องระวังนะคะอยู่ในนี้นะคะไม่ต้องวิ่ง
มันไม่มันไม่เกิดขึ้นเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
อะไรคะลูก
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวแทนผู้ชายบ้างอ่ะ เดี๋ยวคนไหนดีคนไหนเรียบร้อยอ่ะคุณปังกรค่ะ อ่านั่งลงค่ะนั่งลงมานี่มานี่ค่ะ เอาไปเพื่อนมาลูก
มันไม่ระเบิดแล้ว ขอดูในนี้หน่อยขอดูหน่อย มันไม่ระเบิดแล้ว มันไม่ระเบิดจริงใช่ไหม
ไอดินครับไอดินครับมานี่ครับ นั่งลงค่ะเด็กๆนั่งลง
ไว้เก็บตัวดูนะ
เด็กๆดูจะมีฟองจะมีฟองไหลอ่าลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะเนี่ย
ข้าจะต้องเป็นแบบมันระเบิดทำไมไม่เร็วจังไม่ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องเป่าก็ได้ค่ะ
ได้แล้ว
นี่เมื่อวานเมื่อวานเราก็ทดลองต่างกัน
อย่าระเบิด ถ้าเบรกนะเดี๋ยวมันระ เดี๋ยวก่อนนะเป่าใหม่
อ่าเห็นไหมมันหลุดออกมาแล้วน่ะ
มันเปิด มันเปิด
เดี๋ยวมันจะหล่นเดี๋ยวมันจะล้ม
ยาครับ
อ่ะเด็กๆนั่งลงค่ะ อ่ะเราจะมาสรุปกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์นะคะเชิญนั่งค่ะพายุ อ่ะเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
สาลิไก่
ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วเป็นหนอนกระดึ๊บกระดึ๊บ
สองนิ้ว
ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่าย ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วกลายเป็นดอกบัวสวยงามสวัสดีค่ะ อ่าการทดลองนี้นะคะมีชื่อการทดลองว่าลูกโป่งพองโตไม่ขยับมาเดี๋ยวเสือมันจะขยับมาโดนโต๊ะเดี๋ยว
สีแดง
การทดลองพังนะคะคุณพายุ นะคะ อ่าการทดลองนี้ชื่อว่าลูกโป่งพองโต เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ อ่าอยู่อยู่นิ่งๆแล้วนะคะอยู่นิ่งแล้วนะคะ อยู่นิ่งแล้วนะคะ อะไรคะ อ่าค่ะอ่าเชิญนั่งค่ะเดี๋ยวจะปล่อยให้ไปล้างมือละมือก็รบ
ที่เรามาทำ
อะไรคะ
ตัวที่เรามาทำ
นาวาที่ไหนลาวาหรือนาวาคะ
ที่เรามา
ลาวาที่ไหนลูก
ที่เรามา
ลาวาคนไหนคะ คนไหนพี่แถวบ้านหนูเหรอคะ
ใช่
ใช่ครับพูดครับด้วย
ใช่ครับ
ค่ะทีหลังบอกพี่เขาให้เล่นเบาๆนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเอาการทดลองนี้มาวางด้านข้างตรงนี้เพื่อที่จะให้เด็กๆได้มาสังเกตนะคะแล้วก็มาดูนะคะสังเกตว่าเมื่อวานที่เราทดลองไปแล้วนั่งลงครับ
มันลอยเลยอ่ะ มันจะกลายเป็นน้ำเปล่าเลย
เชิญนั่งครับ อ่ะ การทดลองแล้วลูกลูกโป่งก็จะเริ่ม ยุบลงยุบลงยุบลงเริ่มเล็กลงแล้วใช่ไหมคะ
กลายเป็นน้ำเปล่า
อ่าเมื่อวานเมื่อวานเราเราทดลองก็
จะจะใกล้ระเบิดแล้ว
พองโตเหมือนกันนะคะเอาไว้
ไม่ระเบิด
เดี๋ยวอะไรอาจจะรีบยกให้ตกลงหน่อยลูก อ่าจะรีบนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ครับ นะครับ
จับจับอ่ะ ไม่
อ่าเดี๋ยวคนไหนเรียบร้อย
ไปไหน
คุณยังไม่เรียบร้อยนี่
โอ้ยวิ่งนะ
อ่ามาจับได้ค่ะจับได้มาจับลูกโป่งได้เบาๆนะคะ
ห้ามจับนะเดี๋ยวมันระเบิด
เดี๋ยวผู้ชายไปนั่งก่อนผู้หญิงก็มาจับได้ค่ะ
ไป
จับเบาๆนะคะ จับยังไงไม่ให้ขวดล้มค่ะ อ่าจับยังไงไม่ให้ขวดล้มก็คือต้องจับเบาๆนะคะ อ่าเป็นยังไงคะลูกโป่งมีเป็นลักษณะเป็นยังไงคะ
สีชมพูนุ่มมาก
นุ่มนะคะนุ่มผิวเรียบผิวเรียบนะคะไม่แหลมเหมือนทุเรียนไหมคะ
แหลม
เนื้อแหลมไหม แหลมตรงไหน
แต่แต่ที่บ้านที่
อ๋อตรงก้นก้นลูกโโป่ง
ตอนที่บ้านที่หนี
อ่าไปผู้ชายมาค่ะผู้หญิงไปผู้หญิงไปล้างมือ ผู้หญิงไปล้างมือให้สะอาดนะคะ ผู้ชายมาค่ะผู้หญิงมาจับลูกโป่งผู้ชายมาจับ
กระบองเพชรเลยอ่ะ
มาไปล้างมือค่ะ เอาจับค่ะ
เหมือนนิ่มๆชมพู
ค่ะ
ยังไม่ได้จับเลย
ค่ะบางคนแอบเป่าด้วย ให้น้ำมูกออกมาจากจมูกนะคะเป็นหวัด อ่าเชิญค่ะ ไปค่ะไปล้างมือ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย